สูบน้ำใส่นาข้าวครับ ช่วงนี้ฝนเงียบไปเกือบอาทิตย์แล้วนะครับ ข้าวกำลังเขียวก็ต้องสูบน้ำใส่นะครับ อันนี้บ่ได้ใช้น้ำมันนะครับ พุ้นแผงโซลาร์เซลล์สามแผง แบ่งสรรปันส่วนนะครับ พื้นที่ทำนา บางส่วนขุดสา ช่วงน้ำหลายนะครับ น้ำมันสิมาขาวเลยนะครับ เฮาก็สูบน้ำจากนาเนี่ยครับ สูบมาลงสานะครับ เนี่ย สูบมาไว้ในสาน้ำนะ บัดทีนี้ช่วงเดือนใดแล้งนะครับ เฮาก็สูบน้ำจากสานี่นะครับ เนี่ย ข้ามมาลงนาคือเก่านะครับ นี่คือเฮ็ดนาแบบยุคใหม่ สมัยใหม่นะครับ บ่แม่นสมัยเก่า แพงไฮ่แพงนานะครับ แพงที่แพงทางมันก็บ่ได้นะครับ เนี่ย เฮาต้องแบ่งสรรปันส่วนนะครับ บางส่วนน่ะ ขุดสารองรับน้ำ เวลาน้ำมานะครับ บ่แม่นพากันจ่มว่าฝนแล้งนะครับ ข้าวยืนต้น มาเบิ่งต้นข้าวผมนะครับ ที่เห็นขวามือนั่นน่ะ ฝั่งของทางลุงนะครับ เพิ่นเพิ่งจะหว่านใหม่ เพราะว่าโดนน้ำมาเต็ง แล้วก็เฮ็ดบ่ถืกห้วงเวลาแหละ น้ำท่วมนะครับ มันตายเบิดนะครับ ต้องปั่นใหม่ หว่านใหม่ขาวๆ แต่ของผมมันขึ้นแล้วนะครับ กะเฮ็ดนาก่อนหมู่นะครับ น้ำก็ประมาณนี้นะครับ สูบใส่ 2 มื้อ 3 มื้อ ก็ใส่ปั๊มโซลาร์เซลล์นี่ครับ สูบอยู่จั่งซี้แหละ สูบอยู่เบิดมื้อนะครับ เฮาสูบออกมาเลย บ่ต้องย้านมันเบิดนะครับ เดี๋ยวเดือนหน้านี่ฝนมาอีกนะครับ ช่วงนี้บ่มีฝน เฮาก็สูบน้ำมาใส่ เดือนหน้าฝนมา น้ำก็ลงมาอีกนะครับ น้ำสิขาวพับเลยในไฮ่นา เฮาก็หมุนเครื่องมาทางนี้นะครับ สูบจากนี่นะครับ ข้ามมานี่นะครับ ระบบผมเฮ็ดแบบนี้นะครับ เฮ็ดนาระบบใหม่นะ เป็นแบบรถเข็นนะครับ ผมเฮ็ดขายอยู่เลยแบบนั้นนะ ชุดละ 18,000 นะครับ 18,000 รวมปั๊มนะครับ รวมท่ออ่อน ท่ออ่อนสายหย่อนนะครับ หย่อนลงสระนะครับ พร้อมใส่ 18,000 พร้อมรถเข็นนั่นแหละ เฮาอยากสูบหม่องใดก็เข็นไปนะครับ ยู้ไปนำไฮ่นานะครับ ตกแลงมาแดดมันหันไปทิศตะวันตก เฮาก็หมุนไปตามนะครับ เนี่ยผมสูบอยู่ 3 มื้อเนี่ย น้ำลงมาบ่พอ เห็นกันอยู่นั่นบ่นั่น บ่พอศอกนะครับ น้ำยุบลงประมาณบ่ถึงศอกนะครับ เห็นกันอยู่ สูบใส่นาก็พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณ 3 ไร่กว่า บ่รวมขอบๆ รอบนอก ทั้งเบิดมันก็ 5 ไร่ นี่คือการจัดสรรปันส่วนนะครับ บ่แม่นว่าสิแพงแต่นาไว้อย่างเดียว เฮ็ดแต่นาทั้งเบิดนะครับ มันกะ คันปีใดแล้งก็บ่ได้ข้าวเกี่ยวนะครับ บ่ได้เกี่ยวข้าว เพราะว่าข้าวก็ยืนต้นตายนะครับ นะ นี่คือการบริหารจัดการน้ำนะครับ น้ำมา เฮาสมควรจะเก็บแน่นะครับ ปีใดมันแล้ง เฮาก็ได้ใช้น้ำนะครับ อยู่นี่สาสามหน่วย 3 ไร่ นา 10 กว่าไร่ ขุดสาไป 3 ไร่ แต่ว่าเห็นนาคนอื่น 30 40 ไร่นะครับ บ่มีสาจักหน่วย บ่มีต้นไม้พอต้นนะครับ มีแต่นาโล่งๆ เพิ่นอยากได้แต่นา เพิ่นอยากได้แต่ข้าวอย่างเดียว แต่ว่าเพิ่นบ่มีแหล่งน้ำนะครับ พอปีใดแล้งก็ได้ผลผลิตหน่อยคือเก่า ลงทุนหลายนะครับ ลงทุนค่าไถ ค่าหว่าน ค่าเมล็ดพันธุ์หลาย คันข้าวยืนต้นตายก็ได้หน่อยคือเก่านะครับ อยู่นี่ 5 ไร่ 6 ไร่นะครับ ก็ให้มันได้จัก 80 90 ปีนี้สิเอาจัก 100 แต่เบิ่งมันสิได้บ่ ก็ได้ 80 ก็พอกินอยู่นะครับ ปีกายได้ 90 นา 5 ไร่กว่า นี่น้ำระดับนี้กำลังงามเลยครับ ข้าวกำลังแตกกอ แต่ว่าผมสิใส่ไปอีก จนกว่าฝนสิมา เพราะว่าหญ้ามันสิขึ้นนะครับ เฮ็ดข้าวแบบอินทรีย์ บ่ฉีดยา ผู้ใดมาเห็นก็ว่า คือบ่ฉีดยาเอา ผมนอนอยู่นี่ ผมใช้น้ำอยู่นี่ ผมกินข้าวอยู่นี่ ผมบ่ใส่ยาฆ่าหญ้านะครับ สังเกตคันคูผมดันขึ้นมาใหม่นั่นอ้อมเลย น้ำมาผมบ่เอาเลย น้ำทางอื่นมาลงปุ๊บนี่ ให้ออกพุ้นเลยนะครับ ลงไปป่าปาล์ม น้ำมีแต่สารเคมีนะครับ ก็คือว่ามีแต่ยาฆ่าหญ้านะครับ แปลงเทิงๆ พุ้นแม่นเบิดน่ะ เพิ่นสิฉีดยาฆ่าหญ้าเบิด อยู่นี่นะครับ บ่มีฉีดนะครับ บ่มีฉีด มันก็ลดต้นทุนได้อีก คันฉีดก็ค่าฉีดค่ายาน่ะบ่ต่ำก็เป็นพันกว่านะครับ พันกว่านั่นซื้อปุ๋ยได้ประมาณสองสอบนะครับ เอามาใส่ข้าวยังดีกว่า หลักการเฮ็ดนายุคใหม่ คันเจ้าควบคุมน้ำได้ก็สำบายเรื่องหญ้า เดือนหน้านี่เข้าเดือนกรกฎานี่ครับ น้ำมานะครับ คันน้ำมานี่ เริ่มเฮาเบิ่งพยากรณ์เลย ฝนสิมาแฮงนี่ น้ำสิลงมาเดือนกรกฎาสิงหานี่ ตัดเลยครับ คันเฮาเฮ็ดนาตั้งแต่ปลายเมษานี่ ตัดเลยครับ เป็นการตัดหญ้าไปในโต ตัดให้เบิดแปลง พอน้ำมาปุ๊บ ข้าวมันสิยื่นหนีน้ำ วิธีการจัดการ ผมเฮ็ดแบบนี้คือปีกายนะครับ ปีที่ผ่านมาก็บ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ก็คือใช้วิธีการตัดใบนะครับ ตัดต้นข้าวหั่นล่ะนะครับ ตัดเลย เฮาตัดปุ๊บนี่ข้าวมันสิขึ้นเร็วกว่าหญ้าประมาณสามเท่านะครับ เฮาอัดน้ำใส่เลย ให้ท่วมยอดเลยนะครับ 2 มื้อนะครับ ข้าวก็ขึ้นมาพ้นน้ำคือเก่านะครับ วิธีการจัดการนะ แต่อย่างที่บอกนะครับ อย่างเห็นเนี่ย สูบน้ำใส่เนี่ย แดดอ่อนๆนะครับ ก็ไหลจั่งซี้เบิดมื้อนะ เฮาต้องบ่แพงที่แพงทาง ก็คือต้องแบ่งสรรปันส่วนบางจุดบางพื้นที่นะครับ ขุดสาเนี่ยนะครับ ขุดสาไว้ นี่สาหน่วยเดียวยังสูบลงมาบ่ฮอดศอกนะครับ ก็ได้น้ำ 3 ไร่แล้วนะครับ มันมีอยู่สาสามหน่วยก็ใช้เบิดปีนะครับ แต่เสียดายบางพื้นที่เพิ่นมีที่ 20 30 40 ไร่ บ่มีสาจักหน่วยนะครับ เทคนิคการขุดสาก็ขุดไว้หม่องต่ำๆ แน่นะครับ มันสิเก็บน้ำอยู่ ปีใดแล้งนะครับ หรือว่าน้ำบ่พอเนี่ย เฮากะสูบมาใช้นะครับ ดีกว่าปล่อยข้าวยืนต้นตายนะครับ เห็นบ่ แปลงผมมันจะเขียว ทางอื่นมันยังขาวๆ อยู่ครับ ข้ามไปพุ้นก็ยังเริ่มจะเขียว แต่ว่าก็ยังเห็นดินขาวๆ อยู่ บ่มีน้ำนะครับ แต่เพิ่นอาศัยฉีดยาฆ่าหญ้าเอาแปลงพุ้นนะครับ ข้ามต้นมะพร้าวไป เพิ่นฉีดยาฆ่าหญ้าทวนๆ อยู่ครับ หว่างอาทิตย์ก่อนนะครับ ผมก็บ่กล้าไปใกล้นะครับ แต่ว่าแปลงผมนี่บ่ฉีดเลยนะครับ บ่เอาเลย เพราะว่าเฮ็ดเองกินเองนะครับ มันสะสมนะครับ สะสมอยู่ในร่างกายเฮา สะสมอยู่ในเม็ดข้าว สะสมอยู่ในดินนี่แหละครับ เดี๋ยวปีหน้าผมสิดันดินขึ้นสูงกว่าเก่านะครับ เอาแบบรถแล่นได้เลยนะ อ้อมไปนะครับ ถ้าบ่มีปัญหาเรื่องแดนข้างเคียงข้างบนที่ต้องระบายน้ำให้เพิ่นนำนี่ ผมปิดเลยเบิดเลย บ่เอาน้ำเข้าเลย แต่นี่ก็เห็นใจอยู่ก็เลยให้น้ำออกนะครับ ให้น้ำออก เห็นใจเขาอย่างเดียวครับ อันด้านข้างแปลงพู้นนะครับ ที่เป็นร่องน้ำแล่นออกนะ ประมาณรวมๆ แล้วเทิงข้างเทิงประมาณ 2 ไร่นะ ก็ปล่อยน้ำเต็งไปนะครับ ก็คือปิดบ่ได้ เปิดเบิดปีอยู่มุมนั้นนะครับ พอเฮาเปิดเบิดปี ปัญหาเลยคือว่า คันช่วงน้ำลดจั่งซี้ มันบ่มีน้ำขังแม่นบ่ กะหญ้าท่วมนะครับ กะหญ้าท่วม บัดทีนี้คันช่วงน้ำหลาย คันเฮาเฮ็ดช้า น้ำทางเทิงเพิ่นรีดลงมา จั่งเห็นขาวๆ เพิ่นรีดลงมา คันเฮาเฮ็ดช้า เพิ่นรีดลงมาเต็งเฮาอย่างเดียวนี่ หญ้า ข้าวก็บ่เกิด ก็เป็นปัญหาอีกนะครับ ข้าวบ่เกิดนะครับ เฮ็ดยาก เพราะว่าปัญหาต้องระบายน้ำให้แปลงข้างเคียงนะครับ จริงๆ เนี่ยอยากจะดันคูอ้อมเบิดเลย บ่ให้น้ำเข้ามา ก็เฮ็ดบ่ได้นะครับ มันก็สิผิดกันนะครับ ก็ต้องใช้ระบบนี้เอานะครับ เนี่ยมุมนี้น้ำยังขึ้นมาบ่ถึงอยู่ เดี๋ยวสิอัดใส่หลายๆ เลย สูบอีก 2 3 4 มื้อ จนกว่าฝนสิมานะครับ จนกว่าฝนสิมา กะว่าฝนใกล้จะมาแล้วสิตัดใบนะครับ ตัดใบปุ๊บ หว่านปุ๋ยนะครับ หว่านปุ๋ยแล้วก็รอข้าวมันขึ้นนะครับ กับวิธีการจัดการหญ้านะ